มีฟาโซลาทีโดทีโดทีลาโซฟามีเรโด โดเรมีฟาโซลาทีโดที โดเรมีฟาโซลาทีโดทีลาโซฟามีเรโด โด ลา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  ลา ลา โด เร มีฟาโซ ลาทีโด โด เรโดมีโดฟาโดโซโด ลาโดทีโดโด โดทีโด ลาโดโซโดฟาโด มีโดเรโดโด ลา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  ลา ลา ลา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  โด เรมีฟาโซลาทีโด โดเรมีฟาโซลาทีโด โดเรโดลาโดโซโดฟาโดมีโดเรโดโด โดโดเรมีฟาโซลาทีโดเรมีฟาโซลาทีโด โดโดโดทีโดลาโดโซโดโดฟาโด เรโดมีโด โดโซโดฟาโดมีโดเรโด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  โดเรมีฟาโซลาทีโด โดโด โด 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 เรมีฟาโซลาที โด ที โดทีลาทีโดที ลาโซฟามิเรโด ทีลาโซฟามิเรโดโดเร ฟา
โดเรโดมี
โดเรโดมีโดฟาโดโซโดลาโด
โดฟาโดโซ โด ท
ไลีโดโด
โดโด
โดทีโดลาโดโซโดฟาโด
ลาโดโซ โดฟาโด มีโด
มีโดเรโดโด
เรโด โด โดโด เร มีฟาเรโซลาเรทีเรโดเรเร
ถ้าย้ายโดโดนี่ต้องกดยังไง โดเรมี อ๋อ
อืม อืม
โดทีโดลาโดโซโดฟา
อืม
โดฟาโด มีโดเรโดโด
อืม
โดโดเร โดเรมีฟาโซลาทีโดทีลาโซทีลาโซฟามิ
ฟามีเรโด
เรโด
โดเร
โดเร
โดเรเอ๊ะ
โดเรมีฟา
ไล่ยังเดี๋ยวไล่ให้ก็ได้
ไล่ไง
ไล่สเกลไงวอร์มยังอ่ะ
ถ้าไม่ได้ย้ายมา
ฮะ
โด ทำไมอ่ะ โด โดโด เรเรมีฟาโซ
ลา
ลาทีลาทีโด โดลาลาลา
โดทีลาโซฟามีเรโด โดเรมีเรโด ลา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 โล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 เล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  ลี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 ลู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 
งง โดเรมีฟาโดเรมีฟาโซลา ลาทีที ทีทีโด โดที ลาโซฟามี
ฟามี
เรเร
เรเร
เรโด
โด
โดเรมีโดเรมีฟาโซ
ติดตัวเดียว
อะไร โดเรมี ฟา
มันต้องดูว่าแต่ละคีย์มันติดกี่ sharp กี่แฟลต
เป็นยังไงอ่ะ
ก็อย่างเช่นคีย์ C จะเป็นคีย์ที่ไม่ติดริมดำเลยเวลาเล่นนะ
ถ้าคีย์อื่นอะ
คีย์ D ไล่มาจะติด2เสียง คือ ติด F sharp C sharp ถ้าคีย์ F จะติด2เอ้ยคีย์ F เอ้ยคีย์ E ติด3เสียง F G O ติด4ตัว F จะติด ตัวเดียว ตัวเดียว
ไอฮา โดเรโดลาดีโดดีลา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  นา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  เห็นไหมนา
ลา
ต้องหลบแล้วฮะ
ลา สุดอะ